Yeah. Came at 17. Damn. Give me my money.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปสั้นนะคะเพื่อนๆค่ะมาทำคลิปสั้นกับหัวข้อในวันนี้นะคะเร็วๆนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราบ้างไหมอ่ะสำหรับสายโสดหรือไม่โสดก็ฟังได้วันนี้เลือกกองไพ่เลยนะคะไม่ได้มี การสับไพ่ขณะเปิดคลิปนะคะก็คือสับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วให้คุณเลือกกองไพ่เลยกลุ่มที่1กลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะคะยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ใบเตยทำไว้สำหรับคุณก็แล้วกันนะคะมาฟังสนุกๆมาฟังนิทานตอนบ่ายหรือก่อนนอนนะคะเร็วๆนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราบ้างไหมไปดูกันเลยนะคะเลือกเลยนะ1 2และ3นะคะใครที่เลื่อนมาเจอใบเตยด้วยความบังเอิญยังไม่ได้กดติดตามนะคะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะคะส่วนใครที่กด Subscribe กดติดตามแล้วนะคะขอขอบคุณมากๆทุกๆการรับชมรับฟังขอบคุณที่เข้ามาทำสแตมป์ให้ใบเตยแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใบเตยด้วยนะคะได้กองไพ่หรือยังคะ น่าจะได้กองไพ่แล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาดังไหม ดังแล้วนะคะเล่นกระดิ่งอยู่คนเดียว <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะคะกองหนึ่งกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะเร็วๆนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราบ้างไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไพ่5ใบจะบอกอะไรเราได้บ้างโอเค6ไม้6หรือ9 6สิ9ที่ไหนล่ะ <laughs> 6ไม้เด็กถือถ้วยนะคะ Justice ค่ะ แล้วก็มี อัศวินไม้นะคะ Hierophant ค่ะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองไม่รู้ว่าคุณจะเปิดใจรับใครรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะอาจจะมีกลุ่มราศีพฤษภนะคนที่อยู่ในกลุ่มราศีพฤษภราศีตุลนะคะธาตุไฟธาตุน้ำเข้ามาในชีวิตคุณเด่นจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะก็อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจรับคนคนนี้เข้ามาหรือเปล่านะคะใบเตยมองว่าเขาเข้ามาเพื่อทำความรู้จักคุณต้องว่าอย่างนี้นะคะเข้ามาเพื่อทำความรู้จักคุณแล้วก็เหมือนกับอยากจะมาคุยมา มาคือมันไม่ใช่การคุยเพื่อจีบอะเป็นการคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทัศนคติเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะใจบุญสุนทานหัวโบราณหรืออาจจะอายุห่างกับคุณหลายปีอาจจะอ่อนกว่าหลายปีหรืออาจจะอายุมากกว่าคุณหลายปีนะคะคืออาจจะเป็นคนที่อายุมากแต่นิสัยเหมือนเด็กหรือเป็นคนที่เด็กกว่าคุณแต่นิสัยโตเป็นผู้ใหญ่เกินวัยก็ได้เป็นคนที่ยุติธรรมตรงไปตรงมาธรรมะธรรมโมหัวโบราณเจ้าระเบียบมีวินัยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่มีความว่องไวคล่องแคล่วในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการวางตัวก็วางตัวกลางๆนะคะไม่จู่โจมไม่ใช่สายที่จะแบบมาจี้จ้ามาจีบอะไรให้มันดูแบบ ดูอลังการอ่ะเขาเป็นคนที่เป็นสายปฏิบัติอ่ะเป็นคนธรรมะธรรมโมอ่ะอารมณ์ว่าเป็นพ่อพระแม่พระเข้ามาในชีวิตคุณนะคะถามว่าเขาเป็นคนดีไหมตอบได้เลยว่าเขาเป็นคนดีนะคะสำหรับกลุ่ม1เด็ก1ก็ขอให้คุณโชคดีสำหรับกลุ่ม1เด็ก1ก็ขอให้คุณโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่2ด้วยไปดูกันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะโอ้ชีวิต5ดาบเลย มาอีก4ดาบนะคะ <laughs> อัศวินถือดาบโอ้4ไม้ ชัมพลันนะคะ เป็นคนที่ อยู่ในราศีธนูก็ได้นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟด้วยนะ เป็นคนปากจัดนะคะ ปากจัดพูดตรง ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด แต่จริงใจนะคะจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยๆไม่ค่อยอยู่นิ่งๆชีวิตมีการเดินทางมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ มีเรื่องให้เขาทำเยอะแยะเลยอาจจะเป็นคนที่เงียบหายไปจากคุณก็ได้นะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหรืออาจจะเป็นคนที่ทะเลาะกันกับคุณนั่นแหละแล้ววนกลับมาขอโทษขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่แบบว่า อยู่ไกลอ่ะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันอ่ะอยู่ไกลแล้วคนคนนี้เป็นคนตรงพูดจาขวานผ่าซากนะคะ จะเข้ามาจีบเราหรือเข้ามาต่อยเรากันแน่เนี่ย นะเขาจะมาอุ้มขี่ม้าขาวแล้วก็พาคุณ ลอยหายไปในอากาศหรือเปล่าไม่รู้นะคนคนนี้เป็นคนที่ตรง พูดตรงพูดแรงนะคะพูดจริงเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมาแต่ว่าเป็นคนขี้หึงขี้หวงแล้วก็เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วอ่ะเป็นประเภทที่แบบว่าใจร้อนอ่ะใจร้อนอ่ะแล้วก็ อยากทำอะไรคือทำอยากพูดอะไรคือพูดนะแต่เป็นคนจริงใจข้อดีของเขาคือเขาจริงใจ เขาไม่มาหลอกคุณแน่นอนนะคะกลุ่ม2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมาจีบหรือมาต่อยเรานะประมาณนี้นะคะจะเป็นคนราศีธนูหรือธาตุลมธาตุไฟชัดเจนเลยนะคะเป็นสายบู๊นะคะจะ พาคุณไปรบที่ไหนไม่รู้นะคะก็ขอให้กลุ่ม2เด็ก2โชคดีกันแล้วกันนะคะ ไปดูต่อเด็ก3เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกลุ่ม3เด็ก3เร็วๆนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราบ้างไหมนะคะ อยู่ในป่าค่ะเขาเป็นคนที่อยู่ในป่านะคะ ราศีกัน โอ้ เป็นคนมีเจ้าของเข้ามาในชีวิตคุณนะ อันนี้ระวังนะต้องระวัง มี2ประเภทคือ1คนมีเจ้าของคนมีคู่2คนมีคู่คนมีเจ้าของแล้วเขาโสดอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้อะแต่อยากเข้ามาในชีวิตคุณ จะเข้ามาทำไม เป็นคนที่ เข้ามาในชีวิตคุณแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้แต่อยากเข้ามาในชีวิตคุณ นะ เฮ้ยแบบว่า ปวดใจอะ ปวดใจ ความรักไม่คืนกลับมา <laughs> อยู่ไปก็เสียเวลาอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ปวดใจอ่ะมันเป็นลักษณะของคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เป็นคนเก่านะ เด็กสามใบเตยมองว่าเป็นคนเก่าเป็นคนที่เงียบหายไปแล้วจะกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งยังไม่ใช่คนใหม่ๆยังเป็นคนเก่าๆอยู่นะคะ อาจจะเงียบหายไปชั่วคราวอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็วนกลับมาอีกเพราะว่าตัดกันไม่ขาดสักทีอยู่ในชีวิตกันมานานพอสมควรแล้วต้องว่าอย่างนี้นะคะสำหรับกลุ่ม3เด็ก3เห็นเป็นราศีกันแล้วก็ เป็นธาตุดินธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกพฤษภมังกรกันนะคะประมาณนี้เขาเป็นคนที่มีคู่แล้วมีเจ้าของแล้วก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณที่มีเจ้าของแล้วมีคู่แล้วจะมาเจอกันนะคะมาเพื่อเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างร่วมกัน มาเพื่อรู้เพื่อเห็นเพื่อเติบโตร่วมกันแล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณร่วมกันนะคะนี่คือสิ่งที่เขากับคุณจะต้องมาเจอกันนะคะก็ฝนตก นะคะขอให้เพื่อนๆกลุ่ม3เด็ก3โชคดีก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ขอให้คุณเชื่อใจแล้วก็มั่นใจว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆคนดีๆแล้วรักดีๆเสมอนะคะก็วันนี้มาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปรายนะคะตกตั้งแต่เช้าเลยเนาะอากาศก็จะเย็นชุ่มฉ่ำนิดนึงก็ขอให้เพื่อนๆกลุ่ม3เด็ก3มีความสุขสนุกสนานนะคะแล้วก็เจอรักดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ